छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां में देखो झूमता गगन।
เรียนคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน รอบการประเมินครั้งที่ 2 ตอนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ผู้รับการประเมิน นายเกียรติพิรุณ ชาวเมืองโขง ปัจจุบันอายุ 38 ปี อายุราชการ 10 ปี คุณวุฒิทางการศึกษา จบปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต ดนตรี วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล ประกาศนียบัตรบัณฑิต วิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ เลขที่ตำแหน่ง 63408 ณ โรงเรียน 60 พรรษาวิทยาคม อุบลราชธานี อำเภอเหล่าเสือโก้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ รับเงินเดือนอันดับคศ2ขั้น 29,990 บาท ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2554 ณ โรงเรียนบ้านดอนตะลี อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต 3 เคยดำรงตำแหน่งสำคัญดังนี้ วันที่ 9 สิงหาคม 2556 ครูคศ1 ณ โรงเรียนตาลสุมพัฒนา วันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2560 ครูคศ2 ณ โรงเรียนเขมราชพิทยาคม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียน 60 พรรษาวิทยาคม อุบลราชธานี ส่วนที่ 2 ผลการปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่งานสอน รายวิชาดังนี้ 1. ศิลปะพื้นฐานดนตรี สศลา 23101 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 ถึง 3/2 2. ศิลปะพื้นฐานดนตรี สศาลา 31101 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ถึง 4/4 3. ศิลปะพื้นฐานดนตรี สศลา 33101 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 ถึง 6/3 4. วิชาดนตรีสากล 1 สศลา 20209 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 5. ดนตรีสากล 2 สศลา 20211 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 6. กิจกรรมแนะแนว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/3 7. กิจกรรมสาธารณประโยชน์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/3 8. กิจกรรมลูกเสือวิสามัญชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 9. ชุมนุมดนตรีสากล โดยการออกแบบหน่วยการเรียนรู้
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวฐิติยาศรีนนท์
จัดทำแผน
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1
จัดการเรียนรู้
ผมชื่อนายพิทวัฒน์มังคุณนะครับ
พัฒนา
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 เลขที่5นะครับ
และผลิตสื่อการเรียนรู้ ให้ทันต่อสถานการณ์การระบาด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิภาพรชนะพลชั้นม 4/1 เลขที่
ของเชื้อโควิด -19 จัดการเรียนการสอน
16 วันนี้จะมาฝึกขับร้องบรรไดเสียง
ผ่านระบบออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์
สำหรับต่อไปนี้นะครับคือการ
ผ่านโปรแกรม Meet
ฝึก ขับร้องเพลงนะครับ
และสร้างกลุ่มแชทของระบบ
บันไดเสียง C major scale นะครับ
Facebook เพื่อประสานงานจัดการเรียนการสอน
เราจะเริ่มต้นด้วยเสียงโด
รายห้อง
เร ฟาโซลาทีโดนะครับ
และได้ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้
ถ้าพร้อมแล้วก็ ไป
2. ด้านงานสนองนโยบาย 1. กลุ่มบริหารงานวิชาการได้จัดการเรียนการสอน ในรายวิชาหลัก วิชาพื้นฐาน วิชาเลือก กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมสาธารณประโยชน์ กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมชุมนุม รวมทั้งสิ้น 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน ปฏิบัติหน้าที่คณะทำงาน งานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และวินัยนักเรียน ปฏิบัติหน้าที่คณะทำงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปฏิบัติหน้าที่ทำงาน งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษา 3. กลุ่มบริหารทั่วไป ปฏิบัติหน้าที่ครูเวร รักษาสถานที่ราชการ และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง 3. ด้านงานตามคำสั่ง สถานศึกษา งานพิเศษงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมาย 1. งานพัสดุและสินทรัพย์ มีหน้าที่และความรับผิดชอบดังนี้ 1. จัดทำทะเบียนควบคุมพัสดุครุภัณฑ์ ของสถานศึกษา 2. จัดทำรายงานเสนอการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุครุภัณฑ์และการขนย้ายจัดวาง ให้เหมาะสมกับการใช้งาน 3. ซ่อมแซมบำรุงรักษาพัสดุครุภัณฑ์ให้อยู่ในสภาพใช้งานได้เสมอ 4. ทำหน้าที่เบิกจ่ายพัสดุครุภัณฑ์ให้กับฝ่ายหรือหมวดต่างๆ 5. สำรวจครุภัณฑ์ที่คงเหลือในแต่ละรายปี 6. ทำความรู้และเข้าใจเกี่ยวกับประเภทของพัสดุครุภัณฑ์ด้วยการสืบราคามาตรฐาน ก่อนทำการจัดซื้อและจัดจ้าง 7. บริการพัสดุครุภัณฑ์แก่บุคลากรของสถานศึกษาตามสมควร 8. ติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชี ก่อนที่จะนำเสนอเพื่อเบิกจ่ายในการจัดซื้อและจัดจ้าง 9. จัดทำบัญชีการยืมการส่งคืน 10. จัดทำคำชี้แจงและนำวิธีการใช้ การทำนุบำรุง การปรับซ่อมแก่ครูบุคลากร 11. สรุปประเมินผลการดำเนินงานเสนอผู้อำนวยการสถานศึกษาเมื่อสิ้นปี 12. ปฏิบัติงานอื่นที่เกี่ยวข้องและได้รับมอบหมาย 2. งานยานพาหนะ 3. งานระดมทรัพยากร ลงทุนและหารายได้ ส่วนที่ 3 ผลงานที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงาน ผลงานที่เกิดกับผู้เรียน 1. ผู้เรียนในรายวิชาที่สอนเข้าเรียนห้องเรียนออนไลน์ครบทุกรายวิชา สามารถเรียนรู้ได้ตามศักยภาพ 2. จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้
สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์สาวงศ์
สุดท้ายนักเรียนมีชิ้นงานที่เกิดจากการเรียนรู้ของตนเอง
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1
3.2 ผลงานที่เกิดขึ้นกับตนเอง 1. ได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่เสมอ โดยการเข้ารับการอบรมพัฒนา ทำเว็บไซต์ การทำแผนการจัดการเรียนรู้ การสร้างข้อสอบออนไลน์ เพื่อให้สามารถใช้จัดการเรียนการสอนในยุคการระบาดของเชื้อโควิด -19 3.3 ผลงานที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา จัดทำเพลงมาร์ชโรงเรียน โดยการเรียบเรียงดนตรี อัดเสียงร้อง และมิกเสียงใหม่ ยังคงเนื้อร้องเดิมไว้ และได้เพิ่มท่อนเนื้อร้องที่เป็นภาษาอังกฤษ โดยได้รับการแนะนำจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศเป็นอย่างดี และได้อัปโหลดลงระบบ YouTube เพื่อความสะดวกในการใช้งานของโรงเรียนต่อไป 4. ผลการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้าการอบรมพัฒนาตนเอง 6 ครั้ง จำนวน 64 ชั่วโมง ตอนที่ 2 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน มีความเสียสละเกื้อกูลกัน ประพฤติปฏิบัติงานอย่างกัลยาณมิตรต่อเพื่อนร่วมงานด้วยความจริงใจ สุภาพเรียบร้อย ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และดำรงไว้ซึ่งคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ